ก็สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคย ในช่อง YouTube Cheer Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนตั้งรหัสล็อกหน้าจอของรุ่นหัวเว่ยนะคะ ก็เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่เมนูล็อกหน้าจอและรหัสผ่าน หรือ Screen Lock and Password แล้วก็เข้าไปที่ Password ก็เอาเอารูปแบบล็อกหน้าจอแบบแบบไหนแบบแบบใดแบบหนึ่ง อย่างสมมติว่าเอาแบบ pattern ก็วาดรหัสล็อกหน้าจอ ก็ก็จะให้เราวาดอีกทีนึง ก็กดเสร็จหรือ finish แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ